ที่อินสตาแกรมโพสต์แบบ
คะ
เออ
ว่าอย่าเอาไปโยงอะไรยังไงกับใครลูก
ก็วันหนึ่งอ่ะก็โพสต์ประมาณ10รูปอ่ะ
เออ
เข้าใจป้ะมันไม่มีอะไรอ่ะก็คือคนก็ชอบเอาไปโยงกันเองอ่ะคือแบบกิ๊บอยู่ดีๆก็เอาไปโยงกิ๊บก็เลยต้องเขียนให้เข้าใจว่าอย่าไปโยงนะคะมันไม่เกี่ยวกับเราเลยเคยพูดแล้วว่ากิ๊บไม่อยากเอาไปยุ่งอย่าเอากิ๊บไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นอะไรอย่าง
อ่า เออ
แต่เนื้อหาที่ลงมันเหมือนกับไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย ไม่มีใครสนใจเลยว่ารูปมันเป็นยังไงอ่ะเขาอุตส่าห์ถ่ายแบบ art มากคือด้วยความที่ว่ากิ๊บไปที่บ้านหลังนั้นแล้วแบบมันเป็นรูปเก้าอี้ตัวเก่ากับตัวใหม่แต่ว่าถ้าคนสังเกตเห็นจะเห็นว่าเก้าอี้ตัวใหม่เนี่ย มันดามด้วยไม้เก่าไว้ มันไม่มีใครสนใจ
เออ
story ความ art ของเราเลยอ่ะ
เออ
สนใจแต่ดราม่าคือมันก็คือกิ๊บก็เลยเขียนประมาณว่า มันก็แบบว่าเป็นแบบเปรียบเทียบระหว่างของเก่าของใหม่คนที่สะสมของเก่าของใหม่แล้วเราก็อุตส่าห์ยิ้มแล้วนะในรูปมันเป็นแบบสนุกน่ารักสดใสทำไมเอาไปเป็นดราม่าก็เลยแต่ว่าก็เข้าใจเราจะไม่สามารถทำให้ทุกคนมาเข้าใจตรงกับเราได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วเรา
ก็เป็นเรื่องปกติ
รู้สึกแบบมันก็เซ็งไหมเพราะว่าคนโยงไปตลอดว่าเราว่าเขาว่าเราอะไร
ตลอด
ก็เซ็งบางรูปหนูก็ลงตั้งหลายอย่างนะคะน่าจะถ้าสมมติเอาไปโยงนี่น่าจะได้ประมาณ10
อย่างงี้
topic ใน1วัน
เออ
ทุกคนอาจจะได้ประมาณ10ข่าวในวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แบบมันไม่ใช่อ่ะอย่าดูอินสตาแกรมกิ๊บเพื่อความสนุกสนานดีกว่าอย่าคิดว่าเอาแบบไปไอ้นั่นกับใครคือคนอย่างกิ๊บถ้าอะไรกิ๊บก็คงพูดเลย
เออ
เพราะกิ๊บไม่เคยปิดอยู่แล้วถ้ากิ๊บไม่ชอบกิ๊บก็จะพูดแต่ว่านี่กิ๊บไม่ได้
อ่ะ อ่ะ
สนใจจริงๆอ่ะ
แล้วเรื่องที่ว่าอ่ะ
คือเรื่องที่คิดของตัวเองอ่ะก็เยอะอยู่แล้วไงไม่อยากจะไปคิดเรื่องในส่วนของคนอื่น part คนอื่น
อ่ะแล้วเขาเออ
ที่มันมีข่าวว่า tag team กับกระจังเหมือนไปว่าอีกฝ่าย
อ๋อคือคนอ่ะอาจจะไม่ได้สนใจสังเกตตั้งแต่แรกว่ากิ๊บกับกัตอ่ะรู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็ตามกันมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็คอมเมนต์อย่างนี้กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าแค่ตอนนี้มีเรื่องไง
อ่า อ่า
คนก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะไปคอมเมนต์อย่างนี้ต้องถ้าตามดูกิ๊บทั้งวันนี้กิ๊บคอมเมนต์ทุกคนทุกเรื่องคือแย่แล้วนะนักข่าวกิ๊บก็คอมเมนต์อุ้ยกัดกระจุยเลยสนุกสนานมาก
เออ
คือมันก็ต้องเป็นเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ค่ะคือบางทีอาจจะกิ๊บกับกัตอาจจะคุยกันเรื่องอื่นก็ได้
อืม
อย่าคิดแต่ว่าแบบนั้น
เมื่อวันก่อนมีคนไปถามมาริโอว่ากิฟเป็นคนปล่อยให้สัมภาษณ์ว่าแบบไปพูดว่าแบบเหมือนว่าคบกับใหม่อยู่
แล้วว่าบอกว่าไงคะ
ก็บอกว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่แล้วค่ะเพราะว่ากิ๊บน่าจะต้องเป็นคนที่รู้คนสุดท้ายไหมคะ
แล้วส่วนตัวเราว่าไงบ้าง
อืม
กิ๊บไม่รู้นะคะเรื่องนี้ค่ะแต่กิ๊บคิดว่า กิ๊บไม่ขอยุ่งดีกว่า
เออ
อย่างล่าสุดพี่ไฮเลนก็ออกมาแฉว่าเขาก็คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใครคุยกันคะ
มาริโอกับมาริโอ
มาริโอกับใหม่
อ๋อก็แล้วแต่ค่ะกิ๊บไม่ได้ยุ่งเรื่องนั้น
แต่เราคือไม่เป็นคนพูดใช่ไหม
เออ
อ๋อไม่จำเป็นนะทำไมกิ๊บต้องพูดอะถ้ากิ๊บพูดกิ๊บก็
อ่า
คิดออกไหมไม่จำเป็นอะกิ๊บบอกแล้วว่ากิ๊บไม่อยากยุ่งเรื่องของใครแล้วก็อย่างกิ๊บเวลากิ๊บคุยกับโอ้ก็ไม่ได้คุยเรื่องถึงเรื่องนี้เลย
เออ เออตอนนี้ยังคุยกันอยู่บ้างไหมคะ
ก็ยังมีพงคุยกันบ้างค่ะ
เออถามสารทุกข์สุขดิบ
อืม
ก็ปกติอะไรเงี้ยก็โทรมาถามเรื่องแบบเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างปกติอะไรเงี้ยก็บอกแล้วว่าไม่ได้จบกันไม่ดีอะไรเงี้ยก็ยัง
อืม
อ่า
เป็นเพื่อนกันก็ยังต้องมีคุยกันบ้างอยู่แล้ว
หัวใจเป็นไงตอนนี้
ก็ปกติค่ะทำงานอ่ะตอนนี้ส่วนใหญ่กิ๊บก็จะทำงานก็งานเยอะมากเลยถ่ายละครส่วนใหญ่
ไม่คิดถึงเหรอคิดถึงเขามะ
ก็ มันยังไม่ ว่างให้คิดถึงอ่ะตอนนี้แบบยังไม่ได้ว่างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังเลยค่ะเพิ่งเข้านี่ใช่ไหม
จะดูไหมจะดูไหม
เออ
ค่ะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะไปดูค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ว่างเลย
<chuckles> เออ
เขาชวนไปดูไหม
ถ้าว่างแล้วจะไป
เขาชวน
ยังไม่ได้คุยเรื่องนั้นค่ะไม่ได้คุย
มีบอกเขาชวน
อืม
เรื่องนั้นใช่
โอ้มีหนักใจเรื่องข่าวไหมครับเวลาเราโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมีบอกไหม
ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลยค่ะคือพูดตรงๆว่ากิ๊บไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเลย
อืม เออ
น้อยมากแต่เผอิญเรื่อง Instagram เนี่ยมันกระเด็นเข้ามาใน Instagram ของเรา
เออ
อืม
เราก็เลยถึงได้รู้เรื่องเพราะวันๆถ้าจะรู้ก็คือหนูอยู่แต่
เออ
Instagram
อืม
ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยข่าวเข่ออะไรจะไม่ค่อยได้ดูเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินหนูตามไม่ทันจริงๆหนู
เออ
นอยไหมครับโดนแบบว่าจับไปโยงขนาดนี้
พูดตรงๆ
เออ
นั่นนู่นทุกประเด็นเลย
ก็ไม่น้อยหรอกเพราะว่ากิ๊บไม่ค่อยคือตอนนี้อย่างที่บอกเรื่องในหัวเยอะแล้วไม่อยาก
อืม
อืม
เอาเรื่องอื่นมาใส่อีก
อ่ะ
อืม
ถ้าเจอ
ไม่พร้อมเลยค่ะขออยู่สวยๆคนเดียว
ถ้าเจอ ถ้าเจอยงอีกจะเล่นยกเลิกเล่นอินสตาแกรมไปเลยไหมครับ
ฮะเลิกไม่ได้หรอกคนตั้ง 500,000 กว่าคนแม่ก็จะบิว
เออ
follower มาขนาดนี้แล้วได้ไงเรา
เราจะตั้ง private อะไรอย่างงี้ไหมกิฟแบบ
ไม่ตั้งไม่มีอะไรปิดบังเลย
ไม่แคร์
เราคิดจะเปลี่ยนแนวไหมเราถูกโยงบ่อยๆเงี้ยเปลี่ยนแนวการ
ไม่มี ไม่
เออ
ลงเป็นขำ
เปลี่ยน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือหนูต้องบอกก่อนนะว่าข้อความทุกข้อความหรือรูปของหนูทุกอันที่โพสต์ไปเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายกับตัวกิฟ
อืม
ๆอืม
แต่มันมีความหมายกับคนอื่นที่เขา follow กิฟ
อืม
เออ
กิฟดีใจที่แบบว่ารูปของกิฟหรือคำพูดของกิฟเนี่ยเป็นกำลังใจให้คนอีกหลายคนมากๆเพราะฉะนั้นกิฟคงเลิกทำไม่ได้
อืม
อ่า
กิฟเป็นเหมือนแรงบันดาลใจเหมือนกำลังใจให้ใครหลายๆคนให้แบบมองโลกในแง่ดีให้มีแต่สิ่งดีอย่าเอาเรื่องของกิฟไปโยงในด้านลบนะคะเพราะว่าภาพของกิฟรูปของกิฟอินสตาแกรมของกิฟมีแต่เรื่องดีๆมี
อืม
อ่าโอเค
แต่ด้านดี